รัฐวัฒน์จัดให้
ความรู้สึกความรู้สึกวันนี้ที่มาให้กำลังใจน้องๆเป็นไงบ้างทุกคน
โอ้โหเหมือนน้องมาให้กำลังใจพวกหนูนะคะ
เพราะน้องเก่งเกิน
คือน้องเก่งมากแบบว่านั่งดูแบบโหรู้สึกเขินอายเล็กน้อยแบบอุ้ยน้อง
เขารู้สึก
เขารู้สึกจริง ๆ คืออายใช่เพราะว่าน้องน้องน้องทำได้ดีมากแบบ perform ทุกอย่างคือแบบดูไม่ตื่นเต้นเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบดูเหมือนเจนเวทีมากๆ
ย้อนย้อนคิดถึงตอนแบบอุ้ยเราเข้าใหม่
สมัยเราไหม
โอ้โหไม่ต้องใหม่ๆเมื่อกี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยอืมเมื่อกี้เมื่อกี้แค่ขึ้นไปบนเวทียังยังตื่นตื่นเต้นอยู่เลยตอนนี้ก็ตื่นตื่นตื่นเต้นเหมือนกัน
ติดอ่างเลย
ใช่ค่ะอุ้ยใครคะจริงเหรอคะ
วันนี้น้องมุกบอกว่าเขาชอบบอนนี่
แล้วก็เลยถามว่าไปถามเอมี่ก่อน
ไม่เขาบอกว่ามีอะไรฝากบอกบอนนี่ไหมมุกเขาก็เลยบอกว่ารักนะคะ
โอ้ยน่ารัก
น้องมุกหน่อย
มองตาเป็นมันเลย
รักเหมือนอุ้ย
อุ้ยอุ้ย
ไม่ไม่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมีคนหึงกันเถอะ
ไม่เราเห็นเรา
มีคนหึงมีคนหึง
นี่ดีๆพี่
อาจจะดี
อ่ะบอกอะไรน้องเพราะว่าเดี๋ยวต้องมาเป็นอยู่ค่ายเดียวกันละ
อุ้ยคือน้องมุกเป็นคนที่แบบหนูเจอครั้งแรกหนูบอกพี่นิวคนนี้สวยมากคนนี้สวยมาก
ๆสวยจริงๆสวยจริง
ขนลุกแทนเฉย
เป็นแบบ
สวยจริงๆ แล้วพอมาเห็นวันนี้น้องแบบทั้งร้องทั้งเต้นทั้ง perform แบบในสามนาทีคือแบบสมมงสมมง
แต่น้องเก่งมาก
พี่ดังคะพี่ดังคะในฐานะรุ่นพี่ที่อยู่มา
เป็นรุ่นพี่แล้วเหรอเนี่ย
โอ้โห
โอ้จริงๆก็เป็นรุ่นพี่มาหลายรุ่นนะ
ไม่เป็นไรนะดังอะไม่สะเทือนเท่าไหร่มีคนสะเทือนกว่า
ใครครับ
อ่ารุ่นพ่อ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 
พี่ดังพี่ดังยังไงบ้างคะ
คืออยากจะบอกว่าเอาจริงๆ ทุกคนเก่งมากๆเลยนะ อย่างคนที่ไม่ได้ชนะเนี่ยคือมีเรียกว่ามีแววกันหมดเลย
ครับ
ใช่
ใช่คืออยากจะบอกว่าถ้าเกิดเขาพยายามต่อไปเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นวันของเขาแน่นอน ใช่ครับผมก็คือไม่ต้องเสียดายเลย แล้วเขาเอาจริงๆนะ รู้สึกว่าเรามาดูแฟนคอนมาดูโชว์
อืม
อ่า
จริง
แล้ว character ของแต่ละคนนะมันจะมีคนหนึ่งผมชอบมากเลย
นั่นก็คือ
ตลกตลก
จุงหรือเปล่า
เบียวเบียวคนคนเนี้ยคนเนี้ยชอบอยู่แล้ว
อ่า
คนนี้ชอบอยู่แล้ว
แหมเห็นเขามาคนเดียวหน่อยนะ
เดี๋ยวรอรอมาก่อนเปลี่ยนเสื้ออยู่
สรุปชอบคนไหน
สรุปเอ่อ
ใช่
ไม่ได้เรื่องเลยดิ
น้องคนไหน
น้องเอ่อ
ที่ตลกตลก
ที่ตลกตลกคนหนึ่งจริงๆตลกทุกคนเลยครับผู้หญิง
ผู้หญิงใช่ไหม
ชื่อยาวๆไหม
ชื่อ
มิจิโร่
มิจิรุครับผมมิจิรุมิจิรุนี่ได้ popular vote แล้วรู้สึกว่าเขาแบบเออเป็นตัวเองดีนะแบบเบียวๆหน่อยอะไรเงี้ยอ่าก็
เป็นคำชม
เบียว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 แบบตลกตลก
ตลกตลก
อ่าแบบสร้างเสียงหัวเราะให้คนดูได้
ครับ
อ่าใช่ใช่
ในฐานะคุณพ่อ
ไปถึงคุณพ่อดีกว่าอยากได้ยินคุณพ่อชอบใครอะ
ก็ คือแบบว่าเห็นน้องๆมีความสามารถกันมากๆขนาดนี้ก็รู้สึกว่าเสียวสันหลังแป๊บหนึ่งครับ คือต้องไป up skill ไป up level เพิ่มขึ้นแล้วเพราะจะไม่น้อยหน้าน้องๆครับผม
น้องๆต้องเรียกพี่จูว่าอะไรอะ
เอามาร์คมาร์คมาร์คตอบแทน
เอาจริงนะพ่อจูดูยังไม่แย่เท่านะจูนะจูดูแย่มากนะจูดูแย่
จูบอกน้องๆเลยว่าเรียกพ่อได้ แต่อย่าเรียกน้า
แต่อย่าเรียกน้าก็พอครับ
ลุงได้ไหมพี่จู
ลุงก็ครับก็ยังไม่ค่อยดีแล้ว
โอป้าโอป้า
โอป้า
โอป้าจูได้ไหม
เรียกป้าจู
โอป้าจู
ดังดังเขาบอกเรียกป้าจูได้ไหม
ป้าจูครับ
โอป้าโอป้าไม่ใช่ป้า
โอป้า
แล้วเนี่ยแล้วแล้วพูดอบอบป้าใช่ไหมจะต้องมีคนตัดคำว่าอบออกไป
ป้าจูป้าจูดูดูขายดูขายอะไรสักอย่างดูขายแบบว่าดูขายขนม
ในฐานะพี่รุ่นพี่หลายปีมีคำแนะนำน้องๆไหมคะ
ครับ อุ้ยยังไม่รู้ต้องแนะนำอะไรน้องๆเลยเพราะว่าจริงน้องๆเขาเก่งกันมากๆอยู่แล้วครับ ก็รู้สึกว่าเออทั้งตัวไลตี้กับตัวมุกก็คือชนะมาด้วยเสน่ห์แล้วก็ด้วยความสามารถล้วนๆคนอื่นก็คือเก่งมากๆเหมือนกันครับ คือทุกคนอาจจะมีโอกาส shine ของตัวเองแน่นอนครับผม
น้องมาร์คน้องมาร์ค
พี่มาร์คล่ะคะ ต้องเรียกพี่มาร์คว่าอะไรอะคะ
พี่มาร์คนี่
แต่จูกับมาร์คห่างกันปีเดียวนะ
อุ้ยอุ้ยมาร์คพี่ไม่เกี่ยวเลยนะพี่ไม่เกี่ยวนะอันนี้
แรงมากอะ
อยู่ที่ character
เกิดอะไรขึ้น
อย่างที่หลายๆคนบอกว่าวันนี้ไม่เหมือนมาดูการประกวดเหมือนมาดูโชว์
ไม่รู้
ครับ
มาดูคอนเสิร์ตมาดู fan con ก็น้องๆทุกคนเก่งมาก ทั้ง ยี่สิบ คนเก่งมากๆครับผมก็รู้เลยว่าทุกๆคนฝึกซ้อมมาอย่างดี แล้วก็ทุกๆคนมีเสน่ห์มากในการทำสิ่งที่ชอบบนเวทีครับผมก็ขอให้น้องๆทุกคนตั้งใจอย่างนี้ตลอดไปครับ
คิดถึงตอนที่เราแบบ
เออใช่
เป็นแบบ
เราเริ่มเข้ามา
เข้ามา
โอ้น้องเขาเก่งกว่าผมเยอะครับ
เออ
น้องๆเก่งกันมากจริงๆตอนตอนที่เราดูยังยังเขินเลยว่าเอ้ยตอนที่เราเด็กๆเรายังยังเก่งไม่เท่าเขาเลย
มาร์คมีมาร์คมีมีโอกาสได้มีประสบการณ์แบบนี้บ้างไหมการประกวดอะไรอย่างเงี้ย
ประกวดอาจจะยังครับผม
อาจจะยัง
มีมีเพิ่งเพิ่งมี fan con ไปจำได้ว่าตอนนั้นตื่นเต้นมากแต่น้องๆที่ดูวันนี้คือน้องๆเขาดูแบบว่าไม่ตื่นเต้นกันเลยน้องๆน้องๆดูแบบว่าดูเก่งมากๆครับผม
สนุก
ยังยังงงอยู่เลยว่าน้องเก่งมากจริง
ครับ
อ่ะอยากบอกอะไรน้องน้องน้องๆที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้คะต้องเผชิญกับพี่พี่ยังไง
รับมือพี่ยังไง
เออรับมือยังไง
รับมือเหรอคะรับมือกับพี่ยังไง
ใช่ครับ ช่วงนี้ยังรับมือกับตัวเองไม่ค่อยได้เลย
โหยากเลยอ่ะ
ข้างได้ไหมล่ะคะพี่โจ
ไม่ไหวเลยตอนนี้
เฮ้ย
อ่ะเข้าเรื่องน้องๆอ่ะจะมีอะไรอยากบอกน้องๆคะที่แบบเขาจะมาอยู่บ้านหลังเดียวกันเลยละ
ข้างไหนเอ่ย ยินดีต้อนรับ
ใช่ยินดีต้อนรับแล้วก็
เข้าสู่บ้าน จี เอ็ม ที วี
ยินดีด้วยนะคะสำหรับคนที่แบบว่าได้เข้ามาแล้วแน่ ๆ ก็คือน้องมุกกับน้องไลตี้เนาะส่วนน้องคนอื่นๆ
ครับ
เนี่ย คิดว่ายังไงก็ต้องมีเล็งเห็น เล่นซีรีส์
มีแววมีแวว
มีแววจริง ๆ ค่ะ หนูเป็นหนูถ้าหนูเป็นพี่ฐานไม่ปล่อยให้หลุดมือแน่นอน จริงๆจริงๆค่ะจริงๆ น้องทำได้ดีมากๆค่ะ
อ่ะมีใครเสริมอะไรไหมคะ
รอดูเลยครับ GMMTV สองพันยี่สิบหก จะจะมีจะมีน้องๆในนี้มาหรือเปล่า
ไม่แน่ไม่แน่
อะไรนะ
พฤศจิกา
เอ้ย
เฮ้ยก็ใช่ไง
งานนี่ไงอะไรนะ
อะ
อ๋อ
อะไร
หมายถึงว่าคือทุกๆปีอะมันเป็นธรรมเนียมที่เราจะต้อง
อืม
ปล่อยซีรีส์
ใช่ใช่
ก็เราไม่รู้
อืมเดี๋ยวถ่าย pilot เลย เดี๋ยวน้องน้อง
ไม่รู้แล้ว
น้องไปถ่าย pilot เลย
ใช่ใช่ใช่
เนาะ
อืมใช่ก็เล็งพี่ถาจะต้องแบบเห็นแวว
ใช่
เห็นแววคนที่ไม่ได้ได้อะไม่ไม่ได้ชนะในเอ่อ Pocky Idol
งงดังงงดังว่ะ
อะไรนะ
คนที่ไม่ได้ก็มีแวว
ใช่มีแววทุกคนครับ
มีแววมีแววค่ะจริงๆ
ให้น้องๆรอดูพี่เขาไว้นะลูกเมื่อกี้สัมภาษณ์เมื่อกี้น้องสัมภาษณ์มาดูพี่สัมภาษณ์
กิจกรรมที่ดีมาก
เล็กกว่าน้องปะ
น้องเขาเป็นไงบ้างครับ character ในการสัมภาษณ์เขา
เก่งมาก
นิ่งเลย
นิ่งมาก
หรือเราต้องไปขอคำแนะนำจากน้อง
นิ่งมาก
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 อันนี้แปลว่าอยากให้นิ่งบ้างเรา
อ๋อจริงๆก็ต้องขอบคุณกิจกรรมดีๆด้วยนะคะ อย่างเช่นป๊อกกี้กับ จี เอ็ม ที่มีกิจกรรมดีให้น้องๆได้มาแสดงศักยภาพแบบนี้นะคะ
ๆใช่เปิดโอกาสให้น้องๆนะคะ
ใช่
ครับผมก็
ได้ไหมคะ นิ่งๆแบบนี้
เหมือนพี่จูมีอะไรจะพูดด้วย
อ่ะพี่จูมีอะไรจะพูด
นี่พูดเลยนะ
ท้ายเลยอะ
ครับก็ก็ฝากไว้ด้วยครับกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ครับ GMMTV POCKY IDOL ครับก็หวังว่าจะมีปีถัดๆไปไปเรื่อยๆครับค้นหาดาวดวงใหม่ไปเรื่อยๆครับผม
นี่